สวัสดีค่ะพี่น้อง อ.สารคามเพิ่นก็ส่งแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 1 เมษายน 2567 มาให้แล้วเด้อจ้า ยายจิก็จะฟ้าวลงให้เด้อจ้า จ้า วันที่ 29 เนาะจ้า อ.สารคามเพิ่นก็หลุดเด้อจ้าเด้อ ไม่เข้านะจ๊ะ ไม่เข้าสักตัวเลย จับคู่ อ๋อ อ.สารคาม ให้กลับด้วยทุกครั้งนะคะ อ.สารคามเข้าตัวนี้เด้อจ้ะ เพิ่นเข้าอยู่เด้อพี่น้อง โทษที โทษที เข้า 17 เด้อจ้ะ สองตัวล่างหกตัวนะจ๊ะ เป็น 17 แต่ อ.สารคามเพิ่นให้ 71 เด้อจ้ะ เพราะว่า อ.สารคามนี้จะให้กลับทุกครั้ง แนวทางของเพิ่นเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้น อ.สารคามเข้า 17 นะจ๊ะ ล่างหกตัว จะเตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงของ อ.สารคามให้เลยเด้อจ้า งวดวันที่ 1 มีนาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายจิลงให้นะคะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะดูคลิปใหม่ๆ ที่ยายจิจะลงของ อ.สารคามให้นะคะ เผื่อว่ายายจิจะได้มีกำลังใจเป็นแรงใจให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ยายจิจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางใหม่ๆ มาลงให้ FC ได้เสี่ยงโชคกันนะคะ ยายจิให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะ ขอให้ FC จงพิจารณาก่อนลงทุนนะคะ จ้า เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวยายจิจะลงให้แล้วเด้อจ้า จะลงแล้วจ้า ลงคลิปนี้ก็จะนอนแล้วจ้า ทีนี้ไม่ไหวแล้ว จะนอนแล้วพี่น้องเอ้ย คือจั่งว่าลงแล้วยายจิว่า มาเปิดเบิ่งคือบ่เห็นคลิปของ อ.สารคามเลยอยู่บ่ได้พี่น้อง ให้เสร็จๆ เพราะพรุ่งนี้ไม่ว่างจะลงนะจ๊ะ อยู่ตรงไหนเนาะ เอาเมื่อกี้เขียนมาแล้ว อย่างที่บอกเลยยายจิ เอาแล้ว เอ้า ก็ลงอยู่ดีๆ ไปไหนล่ะ เอาเสียเวลาพี่น้องแล้วเนาะบาดนี้ เอาแล้วยายจิเขียนอยู่แมบๆ อยู่พี่น้อง ไปอยู่ไสละบาดนี้ เอาแล้ว ยายจิจะไม่ได้พูดใหม่บ่เนาะ แบบนี้นะ จะมาเสียเวลาดูอีกแล้วนี่นะ เอาแล้ว เจอแล้วจ้ะ เจอแล้ว ยายจิแฮงฟ้าวอยู่เนาะพี่น้อง เขียนแล้วก็ไปปาไว้บังอื่น ยายจิก็ดี ลาวพัฒนาวันที่ 1 เอาแล้ว ยิ่งช้ายิ่งให้เด็กมายิ่ง โอ้ย ไปตัวติดตัวแดน ยายจิเอ้ย เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ล่ะ เบลอแล้วมั้ง พี่น้องเอ้ย ยายจิก็ดี แต่อยากเฮ็ดคลิปให้มันแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็ตื่นไปแต่เช้าแหละ แต่งโตถ่ารถมารับแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อนฝูงจะมารับเด้อจ้า เพราะฉะนั้นต้องรีบทำในคืนนี้ให้เสร็จพี่น้องเอ้ย ผิดๆ ถูกๆ ดูพี่น้อง ง่วงนอนหลาย ลาวพัฒนา วันที่ 1 มันเคยเขียนมีนาเนาะจ้ะ คิดเบิ่งดูว่าเบิดเดือนพี่น้อง มาเปลี่ยนปุบปับมันก็ต้อง มือก็ไปเบิดแหละพี่น้อง ไปก่อน <laughs> อ คนสารคาม แหน่ ฮ้องอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จับคู่ 65 95 96 85 มันก็สิว่า โอ้ย จะแม่นนั่นนอนเนาะ เจ้าก็ดี มันก็สิว่าแหละ ก็ได้ยินฮ้องอยู่แหละพี่น้องเอ้ย ของกันยายจิก็บ่นอนง่ายเนาะ กับแก้ก็ฮ้องอยู่จั่งซั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้คู่เด้อ ยายจิจะวงกลมกลมให้เด้อพี่น้อง อาจารย์เพิ่นเด่นมาเด้อพี่น้อง โอ้ย ใส่ให้มีประโยชน์ก่อนพี่น้อง อยู่ที่ใดล่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ย ยายจิก็ดีเนาะ จ้ะ ยายจิจะวงกลมให้เด้อจ้ะ ตัวเด่นอาจารย์ เป็นกระเด่นให้อยู่จ้ะ 65 95 96 85 86 75 16 อันนี้ขึ้นร่องเด้อจ้ะ ให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้า กลับด้วยครับ อาจารย์บอกมาแบบนี้นะจ๊ะ กลับด้วยครับ บนล่างจ้า เบอร์อาจารย์สารคามพี่น้องคือสิรู้จักอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยายจิกะบ่ได้ลงให้อาจารย์เลย ให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่ FC ท่านไหนเข้ามาดูในช่องสไตล์ยายจินะจ๊ะ ขอบคุณอาจารย์คนสารคามด้วยนะคะ ที่ส่งแนวทางมาให้ยายจิจ้า ยายจิขอให้ FC ทุกทุกท่าน จงโชคดีมีชัยมีตังใช้นะคะ วันที่ 1 กระทั่งรัฐบาลไทยเนาะจ้ะ แล้วก็ลาว แล้วก็ฮานอย ขอให้โชคดีทุกทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ